สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรนกเอี้ยงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มีโปรเจกต์ใหม่ในการทำบ่อเลี้ยงปลานะครับและตอนนี้เราก็ทำสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับบ่อเลี้ยงปลาที่เราขุดไว้นั่นเองครับเดี๋ยวเราจะเอาปลาฉลามกับปลาจระเข้มาปล่อยนะครับเฮ้ยจระเข้มันปลาเปล่าวะนะครับบ่อเรานะครับก็จะขุดลึกไปประมาณ1เมตรนะครับแล้วก็มีความกว้าง3เมตรคูณ1เมตรนะครับ1เมตรครึ่งได้มั้งก็เราจะปล่อย ปลาฉลามแล้วก็ปลาดุกไปนะครับตอนแรกบอกปลาอะไรวะนะฮะไม่ใช่นะครับน้ำมันท่วมนะฮะโอ้โห เมื่อคืนฝนตกหนักเลยนะครับน้ำท่วมแบบ ยับยุยี่เลยนะครับนี่เป็นปรากฏการณ์ของจังหวัดที่ผมอยู่เลยนะครับ ก็มันเป็นจังหวัดที่ติดทะเลนะครับแต่ว่าน้ำก็ระบายไม่ทันอยู่ดีนะครับโอ้โหท่วมมาถึง เส้นตีขอบตรงนี้เลยนะครับนี่ถ้าผมปลูกเห็ดไปนี่เห็ดลอยแน่นอนก็แตงกวาแล้วก็โดนผลกระทบไป1แปลงนะครับแต่แปลงนั้นผมก็ทิ้งไปแล้วนะครับ จริงๆผมก็ทิ้งหมดทั้งแปลงแล้วแหละแล้วเดี๋ยวจะทำดินปลูกใหม่ แต่ว่าก็ทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาครับผม ก็เดี๋ยวจะนำปลาฉลามกับปลาช่อนมาปล่อยนะครับแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กับต้นข้าวโพดที่เราปลูกไว้นานมาแล้วนะครับอยู่ใต้บาดาลไปแล้วนะครับ ใครทักมาวะ ผมไม่รู้ว่าต้นข้าวโพดนี้มันโดนน้ำ ขังขนาดนี้มันจะตายไหมแต่ว่าผมก็ว่าไม่น่ารอดนะครับ จริงๆมันเกือบจะได้แล้วนะฝั่งนั้นน่ะ คือถ้าไอ้ขนมันหลุดออกมาก็ใช้ได้แล้วนะครับเป็นข้าวโพดแคะนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็ต้องเด็ดออกมากินแล้วนะครับโอ้โหก็ลาก่อนนะครับข้าวโพดแต่ผมก็ปลูกไว้เล่นๆนะครับ ปลูกไว้เสริมงามตอนนี้ก็เนี่ยฮะหญ้าเต็มเลยแต่ไม่เป็นไรครับเราเลี้ยงปลาแล้วครับเดี๋ยวปลาก็จะมากินต้นข้าวโพดเรานะครับก็จะมีทั้งปลาฉลามแล้วก็ปลาหมอนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลาของจริงนะครับอยู่ที่ข้างๆผม ก็คือ ตอนนี้ปลาน่าจะไม่อยู่กันแล้วนะครับน่าจะไปย้ายเซิร์ฟกันหมดแล้วนะครับ ก็อาจจะมีปลาฉลามกับ ปลาเข้ามาแทนนะครับฝั่งนู้นก็เป็นโซนของเรานะครับก็จะมีทุ่งข้าวนะครับ ข้าวเราก็ยังไหวอยู่นะครับแต่ถ้าหนักกว่านี้ก็อาจจะต้องรีบเกี่ยวนะครับ จริงๆแล้วเกษตรกรของเรานะครับที่โดนน้ำท่วมแล้วต้องเก็บข้าวไปขายอย่างเร็วนี้ น่าสงสารเอาเรื่องเลยนะครับเพราะว่า ข้าวก็ขายไม่ได้ราคานะปกติก็ไม่ค่อยได้ราคาแล้วยิ่งโดนน้ำอย่างนี้นี่ก็ไปขายก็ จากกิโลละ จากตันละ 7,000 อาจจะเหลือตันละ 3-4,000 อย่างนี้ก็ เจ๊งเลยนะครับ อะไรวะเนี่ย ก็หลังจากนี้นะครับถ้าเกิดว่าฝนมันยังตกอย่างนี้อยู่นะครับเราก็อาจจะต้องเปิด Oasis กับใช้เรือแทนรถเลยแล้วนะครับเพราะว่า เรา ไม่น่าจะเอาอยู่แล้วนะครับฝูงนกอีกาก็ บินไป นี่ถ้าเกิดว่าท่วมขนาดนี้นี่เราน่าจะ เอาไม่อยู่แล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ แค่จะบอกว่าน้ำท่วมสวนนะครับ จริงๆก็ไม่ใช่ของผมคนเดียวหรอกก็น่าจะ ทั่วประเทศเลยนะครับ ที่โดนฝนหนักขนาดนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจบไปด้วยภาพกะเพราอันนี้ก็คือกะเพราที่เรา เอามาปลูกไว้นะครับ ก็ค่อนข้างจะงามเลย เดี๋ยวเราฉีดฮอร์โมนที่ใบใบก็จะโตกว่านี้นะครับ ก็จะ พุ่มนี่อาจจะโตเท่าต้นไม้เนี่ยครับ หมายถึง เถาวัลย์นะครับ บ่อเลี้ยงปลาของเราก็จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ข้างในด้วยนะครับ ก็อาจจะมีปลาฉลามแล้วก็ ไป